ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่กำลังฟังการบรรยายธรรม อยู่ในขณะนี้โดยอาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณ บรรยาย จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธมณฑลสถานอุทยานธรรมรุกขชาติ บ้านนาคำหลวงตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มื้อนี้จะขอยกเอาพุทธภาษิตหมวด ไม่ประมาท มาบรรยาย ดังพุทธภาษิตว่าอัปปมาโด อมตังปะดัง ความบ่ประมาท เป็นทางไม่ตาย ความบ่ประมาทในที่นี้ หมายถึง เฮาบ่ประมาทในชีวิตเฮา คำว่า บ่ประมาทในชีวิตคือ บ่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป โดยเปล่าประโยชน์นั่นเอง เพราะว่าเวลานี่มีคุณค่า สำหรับชีวิตของ คนทุกคน เฮาสิใช้เวลา เป็น หรือบ่เป็น เป็นเรื่องของคนแต่ละคน เวลามันมีค่าถ้าเฮาใช้เป็นเฮาก็ได้ประโยชน์จาก เวลาที่มันผ่านไปมื้อหนึ่งมีอยู่24 ชั่วโมง กลางวัน12 ชั่วโมงกลางคืน12 ชั่วโมง กลางวันนี่เป็นคือเวลาทำงาน ทั้งพักบ้าง ทำบ้าง สรุปแล้ววันหนึ่งเราทำงานประมาณ8 ชั่วโมง พอดี นอกนั้นก็เป็นเวลาพัก ตอนกลางคืนเป็นเวลาพักผ่อน รวมแล้ว มื้อหนึ่ง24 ชั่วโมง ทำงานประมาณ8 ชั่วโมง ถ้าหากเราใช้เวลา8 ชั่วโมงทำงาน บ่ว่าสิมีอาชีพ อันใดก็ตาม แต่ก็ให้เกิดประโยชน์ทั้งนั้น ที่เป็นชาวไร่ชาวนา ก็ทำไร่ทำสวน ทำนา แต่เป็นพวกนายช่าง เครื่องยนต์ ช่าง จักสาน หรือช่างประดิษฐ์ประดอยอะไรก็แล้วแต่ ก็จะได้ประโยชน์ จากเวลาที่เขากระทำลงไปมื้อหนึ่งประมาณ8 ชั่วโมง มหาศาลนี่แหละ แต่ถ้ามื้อนั้น เขาบ่ได้ เฮ็ดอิหยังเลย ไปเที่ยวเตะ หรือนั่งคุยกัน หรือ บ่เฮ็ดงานหยังแล้วแต่เฮาสิอิหยังก็ โดยวิธีใดก็ตามที่บ่เฮ็ด ก็สิสูญเปล่าไป ตายคำว่าตายในที่ตายจากสิ่งที่ ประโยชน์ที่เกิดขึ้น นะ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็บ่มีเรียกว่าคำว่าตาย เป็นทางแห่งความตาย ตายจากประโยชน์นั่นเอง อันนี้คือประมาทเวลา แต่ว่าประมาทอันนึงอีกประมาทอย่างขับรถประมาทก็ดีเฮ็ดงานประมาทก็ดีถ้าบ่มาระมัดระวังเฮ็ดประมาท ก็ทำให้พลาดผิดพลาดได้ขับรถประมาทก็ทำให้ เสียหลักเกิดอุบัติเหตุได้ ถึงชีวิตได้นะอันนั้นประมาทอีกประเภทนึง เขาสิใช้อธิบายความประมาทไปได้ในหลายมุม หลายอย่าง เพราะฉะนั้น ขับรถก็อย่าประมาท เฮ็ดงานอยู่ก็อย่าประมาท ตั้งใจนะคำว่าบ่ประมาทคือให้ตั้งใจนั่นเอง การทำงานประมาทก็ เล่นไปนำทำงานไปนำอย่างนี้ก็ถือว่าประมาทด้วยกัน ถ้าหากประมาทอีกแบบนึง บ่เคยคิดทำคุณงามความดี มีแต่ ทำสิ่งที่ เป็นพิษเป็นภัยให้กับเจ้าของอันนี้ก็เป็นประมาทอีกแบบหนึ่งคือกัน เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงสอนให้ทุกคนเป็นคน ขยันหมั่นเพียร มีความอดทนมีขันติ มีความตั้งมั่น ในการในงานในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ด ถ้าเฮาเฮ็ด ตั้งใจ ตั้งมั่น จริงจัง ก็ถือว่าเฮาบ่ประมาทคือกันบ่ว่าเฮ็ดหยัง ทีนี้เมื่อเฮาบ่ประมาท เฮาก็สิได้ประโยชน์มากมาย มหาศาล เมื่อเฮาได้ประโยชน์เกิดขึ้นแล้วไปสิ่งที่เฮา ขวนขวายหาได้ ก็สิทำให้เฮา สุขสบาย การดำเนินชีวิตก็มีความ พร้อมมี บ่อดตายบ่อดอยาก แต่ละคนก็มีความรู้ความสามารถแตกต่างกันทุกคนก็เฮ็ดเต็มที่ เมื่อเฮ็ดเต็มที่แล้วก็มีความพอใจในการงานที่เฮาเฮ็ดได้ตั้งใจเฮ็ดอย่างเต็มที่ ก็มีความสุขความสบาย เมื่อเฮาบ่ประมาทแล้วมีพุทธภาษิตอีกบทหนึ่งว่าอัปปมาดันจะเมธาวีทนังเสฏฐังวะรักขติ ปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ คนปกติคนเฮามันเป็นปุถุชนอยู่ เมื่อเป็นปุถุชนอยู่ เฮาก็ต้องระมัดระวัง บ่ให้ความประมาทของเฮานั้นหายไป ให้รักษาไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ คือเคยเฮ็ดความดีมา เคยเป็นคนขยันหมั่นเพียรมา เคยเป็นคนตั้งอกตั้งใจทำการทำงานมา ก็ให้รักษาไว้ เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ เพราะความบ่ประมาทมันเป็นทรัพย์ก็ว่าได้ เป็นทรัพย์อันประเสริฐ บางคนเฮ็ดเบื้องต้นก็เป็นคนดี ต่อมาก็เหลวไหลอย่างนี้ ก็แสดงว่าบ่รักษาความดีอันนั้นไว้ ความบ่ประมาทเนี่ยมันเป็นทรัพย์อันประเสริฐนะ ให้รักษาไว้ อย่าให้เสื่อม อย่าให้เสียหาย อย่าให้อันตรธานไป ให้รักษาไว้ให้ได้ ถ้าเรารักษาความบ่ประมาทไว้ เฮาสิสำเร็จประโยชน์ทุกอย่างนะ ทั้งพร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียง เกียรติยศต่างๆ ที่เกิดขึ้น จากความบ่ประมาทของเฮานี่ นี่คือทรัพย์อันประเสริฐ ต้องรักษาไว้ให้ได้ เคยเป็นคนบ่ประมาท เฮาก็รักษาความบ่ประมาทไว้ให้ได้ แต่ถ้าเราเกิดรักษาไว้บ่ได้ เป็นคนทะเลถลาย เป็นคนประมาททีหลัง เฮาก็สิถึงจุดเสื่อมนะ เสื่อม ถ้าเฮารักษาไว้บ่ได้ เฮาก็สิเกิดความเสื่อมขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ทุกคนรักษาความบ่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ แล้วทุกอย่างเฮาสิสำเร็จ บ่ว่าสิทำอาชีพอันใดก็ตาม สิประสบความสำเร็จนะ เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว เฮาก็มีความสุข มีความพึงพอใจนะ ในสิ่งที่มนุษย์ที่มีที่เป็นที่ได้ มื้อนี้ได้บรรยายความบ่ประมาท ก็หวังว่าญาติโยมพอสินำไปไตร่ตรองพินิจพิจารณา ให้เห็นผลคือความดีเกิดขึ้น หรือผลที่เกิดขึ้นจากความบ่ประมาท ถ้าเฮาประมาทแล้วมันสิเป็นผลเสื่อมเกิดขึ้น ก็ให้ฮู้ แล้วก็ให้เลือกเอาสิ่งที่ดีๆ ไว้ เป็นคติเตือนใจ มื้อนี้ได้บรรยายมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังโดยทั่วกัน ขอเจริญพร